สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว วันนี้แม่ทิพย์เอิ้นกินจ้ะ ไอ เป็นแม่ทิพย์ยำไอเป็นไอแม่ทิพย์ใส่ ใส่เต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลาแล้วก็ปูอัดแม่จ้ะเพื่อนๆ สามอย่างผักแม่ทิพย์ก็จะมีแรดิชมีผักสลัดมี ผักแพรว ผักสะระแหน่ ไอ้ต้นหอม ไอ้แล้วก็ ผักชีป้อมจ้ะผักชีป้อมงามๆของในสวนจ้ะแล้วก็ พริกหวานจ้ะเพื่อนๆพริกหวานน้อยๆจ้ะ มาแซ่บกับแม่ทิพย์จ้าแม่ทิพย์เอิ้นสุผู้สุคนนะจ้าเพื่อนๆมามามาแซ่บนำกัน เนี่ย ยำปูอัดปูอัดเนี่ยก็บ่แม่นปูอัดแล้วล่ะจ้ะเป็นไอ้ เป็นปูแตกเพราะว่าแม่ทิพย์อ่ะเอาลงลวกต้มพร้อมกันเลยไหมจ้ะมันก็เลยแตก เนี่ย มามามาจ้ะมาแซ่บนำกัน แบบ ปูอัดแตกหมด เต้าหู้ปลาปูอัด แล้วแม่ทิพย์ใส่กระเทียมดองเป็นเป็นกีบเป็นกีบเลยได้อจ้ะ เป็นกีบเลยกระเทียมดอง สีบ่เป็นตาเผ็ดได้อจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเผ็ด แม่ทิพย์อ่า สับเอาแม่จ้ะไอ้พริก ซอยซอยซอยแล้วก็สับเอา บ่ได้ตำ ผักสลัดในสวน เริ่มได้เก็บกินแล้วจ้ะ ต้นหอม คำเนาะ ยำปูอัดกลายเป็นปูแตก แซ่บๆจ้ะ ผักแพรว สะระแหน่จ้ะ อืม แซ่บ เฮ็ดเองกินเองย่องเองจ้ะเพื่อนๆเด้อ กินแล้วสิเดี๋ยวไปหาไก่จ้ะ ใส่กระเทียมดองเป็นเป็นกีบเลยได้จ้ะเพื่อนๆ บ่แม่นได้จ้ะเพื่อนๆกินหลายกินแซ่บเพื่อเอา ใส่เนี่ย หอม ผักแพรว สุดยอดมาก ไม่ได้กินโดนแล้วจะย่ำเนี่ย อืมมาเสียดายปูอัดกลายเป็นปูแตกผักสลัดในสวนจ้ะบ่ได้ซื้อแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้เพราะว่าในสวนเริ่มมีแล้วเริ่มงามแล้วจ้ะอืมให้กินให้แซ่บจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าแม่ทิพย์สิเศร้าก่อนสิไปกินต่ออยู่แต่ว่าสิเศร้าอัดจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์หรือเพื่อแม่ทิพย์อัพคลิปลงไปก็สิได้พ้อสิได้เห็นไวๆแม่จ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า